ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากโชคุพ่ายแพ้ให้กับทีมไคนันทำให้ซากุระงิช็อกกับเหตุการณ์ครั้งนี้ และไม่ได้มาโรงเรียนหรือซ้อมบาสเป็นเวลาหลายวัน เพราะความรู้สึกผิด หลังจากชมรมโชคุซ้อมบาสเสร็จและกลับบ้านกันหมดซากุระงิก็ได้เข้ามาในชมรม และก็มาเจอรุคาวะที่ยังไม่กลับบ้าน เพราะรุคาวะก็รู้สึกผิดเหมือนกับซากุระงิที่เล่นเต็มเวลาไม่ได้ ทีมเลยแพ้ วันต่อมาซากุระงิจึงตัดสินใจตัดผมทรง skinhead เพื่อชดใช้ความผิดที่ทำให้ทีมแพ้ทำให้ทุกคนตกใจที่ซากุระงิตัดผมใหม่ และพากันมาดูทรงผมของซากุระงิและเหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้นที่จะต้องแข่งต่อ และต้องทำให้ซากุระงิฝึกชูตใต้แป้นอย่างเดียว เพื่อจะได้กลบจุดอ่อนของซากุระงิเหตุผลที่โชคุได้แข่งต่อถึงจะแพ้ไคนันนั้น เพราะการแข่งขันแบบเก็บแต้มทำให้โชคุยังไม่ตกรอบ อาคางิได้ฝึกให้ซากุระงิชูตใต้แป้น โดยให้ซากุระงิชูตใต้แป้นวันละหกร้อยลูก ภายในเวลาสามวันที่เหลือ และเมื่อมาถึงสามวันที่ต้องแข่ง แต่ซากุระงิกลับไม่มาแข่ง เพราะซ้อมหนักจนลืมเวลาและมาไม่ทัน ทำให้ทุกคนในสนามถามหาซากุระงิผู้ที่จัดการผู้เล่นอันดับหนึ่งของไคนันลงไปได้
เอ๊ะแล้วเจ้าหมอนั่นล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับโชโฮคุอ่ะ
คนที่อัดมากิสักกระเด็นกับโชว์ลูกดังนั่นน่ะ
ใช่เจ้าหัวแดงเบอร์สิบซากุระงินะไม่อยู่เหรอฮะ
ฉันตั้งใจมาดูหมอนั่นโดยเฉพาะเลยนะรู้ไหมเนี่ยเนี่ยอยากดู
ว่าไง เฮ้ยคุวตะลองโทรตามดูอีกทีสิ
เออครับ
และเมื่อซากุระงิมาถึงสนามก็เหลือเวลาเพียงห้านาทีซากุระงิจึงไม่ได้ลงแข่ง แต่โชคุก็สามารถชนะมาได้ และคู่แข่งคนต่อไปก็เป็นคู่ที่น่าจับตามองมากที่สุดในวันนี้ ก็คือทีมเรียวนันต้องเจอกับทีมไคนัน เมื่อแข่งไคนันกลับเสียเปรียบเรียวนัน เพราะผู้เล่นหน้าใหม่อย่างฟุคุดะอยู่ม ห้า และขอเรียกง่ายๆว่าเจ้าห้อยละกัน แมตช์นี้จะเป็นการดวลของผู้เล่นพรสวรรค์อย่างเซนโด กับราชาวงการบาสอย่างมากิ จึงผลัดกันทำแต้มไปมาแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะกัปตันทีมอย่างลินจาฝงได้ทำฟาวล์ครบห้าครั้ง จึงถูกไล่ออกจากสนาม ทำให้ทีมเรียวนันการป้องกันอ่อนลง เซนโดจึงต้องเล่นทั้งตำแหน่งรุกและรับ ทำให้เซนโดแทบจะไม่มีแรงเล่น และคะแนนก็ได้เสมอกัน จนต้องต่อเวลา แต่ยังไงทีมเรียวนันก็ต้องแพ้ไป เพราะเซนโดที่เริ่มหมดแรงแล้ว อีกทางด้านหนึ่งซากุระงิที่ซ้อมชูใต้แป้นอยู่คนเดียว ก็มีอาจารย์อันไซเข้ามาดูการซ้อมของซากุระงิ แต่อาจารย์อันไซกับโรคหัวใจกำเริบทำให้ล้มลง ซากุระงิเลยพาอาจารย์ไซไปโรงพยาบาล เมื่อหมอดูอาการก็ต้องบอกว่าทีมโชคุจะไม่มีอาจารย์อันไซคุมการแข่งขัน เพราะต้องนอนโรงพยาบาลหลายวัน ทำให้การแข่งนัดต่อไปจะต้องแข่งแบบไม่มีโค้ช ซากุระงิจึงได้กลับมาฝึกซ้อมเพื่อแข่งรอบต่อไป โดยมีมิยางิกับมิซึอิช่วยฝึกซ้อม
ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองลูกต้องซ้อมต่อจากเมื่อกี้
ดีละฉันจะช่วยสกัดนายให้อีกแรงหนึ่งเอาไหมซากุระงิ
ฮะ มิชชี่
ฉันก็จะช่วยจ่ายบอลให้อ่ะ
เร็วจิน ฉันจะช่วยด่าอยู่ข้างๆให้
เจ้าเขาว่าอยากลอง
และแล้วก็มาถึงวันแข่งขันเป็นแมตช์ล้างตากับทีมเรียวนันที่เคยแพ้ไปเมื่อซ้อมแข่ง และแล้วก็เริ่มการแข่งขัน ทีมเรียวนันได้บอลก่อน และเจ้าห้อยก็ได้ชูตขณะที่ลูกกำลังจะลงห่วงซากุระงิก็ได้กระโดดปัดลูกออกจากแป้น แต่มันเป็น basket interfere เป็นการปัดลูกจากจุดสูงสุดขณะลงห่วง จึงทำให้ทีมเรียวนันได้แต้มทำให้กรรมการและทุกคนในสนาม อึ้ง เพราะว่าตั้งแต่มีการแข่งบาสมปลายนี่เป็นครั้งแรกที่มี basket interfere และรู้ว่าพลังกระโดดของซากุระงิเกินเด็กมปลายไปแล้ว
เข้าไหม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 
อัจฉริยะ ซากุระงิครับผม บ้านครับ
Basket interfere
อะไรเฟียเฟีย
อืม นี่เป็นครั้งแรกของการแข่งบาสมปลายที่มี interfere เลยนะเนี่ย
การทำ interfere น่ะไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆหรอกนะ พลังกระโดดของเด็กคนนั้นน่ะไม่เหมือนกับพลังของเด็กมปลายเลยสักนิดเดียว
เจ้าเบือกนั่น
และแล้วซากุระงิก็ได้โชว์ผลของการฝึก โดยกระโดดชูตใต้แป้นและทำแต้มแรกให้กับทีม ทุกคนถึงกับงงว่าภายในไม่กี่วันเขาก็สามารถชูตใต้แป้นได้แล้ว และแล้วเดี๋ยวนั้นก็ได้บุกมา และเป็นการปะทะระหว่างลิงจาฝูงกับกอริลลาลิงจาฝูงได้ชูตแต่ก็ชูตไม่ลง ขณะที่ลิงจาฝูงกำลัง rebound ก็ได้ซากุระงิ rebound แย่งมาได้ซากุระงิที่ rebound มาได้นั้น จึงได้ขว้างลูกไปให้มิยางิด้วยความแรง แต่ด้วยความแรงของลูกทำให้ลูกพุ่งไปกระแทกคนข้างสนามจนล้มหงายท้อง ต่อมาจะเป็นการดวลระหว่างซากุระงิกับเจ้าห้อยด้วยความประมาทจึงโดนแย่งลูกไป ขณะที่ตัวประกอบทีมเรียวนันกำลังวิ่งทำแต้ม แต่ก็โดนมิยางิปัดไว้ได้ซากุระงิที่วิ่งไปเก็บลูกและกระโดดจับบอลแต่พลาดทำให้ท้องกระแทกกับบอลอย่างจังจนจุก แต่บอลก็ได้เป็นของโชคุ ขณะที่มิซึอิกำลังชูตแต่ก็โดนลิงจาฝงบล็อกไว้ได้ กอริลล่าที่เก็บบอลได้ และกำลังจะ dunk ก็โดนลิงจาฝูงสกัดไว้ และฟาวล์ ถึงจะไม่ลงแต่โชคุก็ได้ลูกโทษ สอง ลูก และเจ้าห้อยก็ทำแต้มคืนได้ทันท่วงที และได้ฟาวล์จากอาคางิด้วยเช่นกัน ต่อมาลิงจาฝูงจะได้ลูกอีก ก็จะ dunk อาคางิที่พะวงอาการบาดเจ็บที่ขา และไม่ทันในการป้องกัน ก็ได้ซากุระงิที่เข้ามาช่วยและขวางลิงจาฝูงไว้ และสกัดไว้ได้ ขณะที่ซากุระงิแสดงความดีใจที่สกัดยักษ์สองเมตรอย่างลิงจาฝูงได้ แต่มันก็กลายเป็นฟาวล์ทำให้แต้มห่างไป สี่ต่อสิบสาม โชคุเป็นฝ่ายตาม โชคุจึงขอเวลานอก อาคางิจึงได้ตบหน้าตัวเองเพื่อเรียกสติ และแล้วก็เริ่มการแข่งขัน โชคุทำการบุกซากุระงิได้ส่งบอลให้กอริ กอริจึงได้ดวลบอลกับลิงจาฝูงอีกรอบ และก็ผ่านมาได้ และกำลังที่จะทำแต้ม แต่ก็โดนเซนโดสกัดไว้อีกทีซากุระงิที่เก็บบอลได้ ก็กำลังจะ dunk แต่ก็โดนโอโซมิตบจนร่วงพื้นซากุระงิที่ฟิวส์ขาดในเมื่อขาดสติแล้วเขาจึงจะจัดการลิงจ่าฝูงแต่ก็ได้พ้องเพื่อนเข้าช่วยซากุระงิไว้และจัดการสถานการณ์ลงได้จนทำให้ซากุระงิคืนสติมาไม่งั้นการแข่งขันนี้คงจบลงทันทีและซากุระงิก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวออกแต่ไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะซากุระงิได้ฟาวล์ลูกโทษจากลิงจ่าฝูงลูกแรกลงส่วนลูกที่สองนั้นพลาดแต่ก็ได้ลุคาวา rebound ไว้และส่งให้อาคางิ dunk ลงไปทำให้แต้มของโชคุเป็นเจ็ดต่อสิบสามทำให้ทีมเรียวนั้นต้องขอเวลานอกและวางแผนให้เจ้าห้อยเป็นตัวทำคะแนนหลักเพราะเจ้าห้อยมีความสามารถและประสบการณ์มากกว่าซากุระงิเมื่อเริ่มการแข่งขันเจ้าห้อยก็สามารถฝ่าซากุระงิขึ้นมาทำแต้มได้อย่างสบายๆและโชคุกับเรียวนั้นก็ได้ทำแต้มรุกและรับผลัดกันเจ้าห้อยเป็นตัวทำคะแนนจากซากุระงิด้วยความเหนือชั้นกว่าเพราะซากุระงิเพิ่งเริ่มเล่นบาสได้ไม่เกินสี่เดือนทำให้ประสบการณ์ยังน้อยจึงไม่สามารถหยุดเจ้าห้อยได้ซึ่งเจ้าห้อยก็ทำแต้มรัวๆจนแต้มห่างเป็น สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด ซึ่งเจ้าห้อยก็ทำแต้มไปคนเดียวถึง สิบสาม คะแนนต่อมาเซนโดได้ส่งบอลไปให้เจ้าห้อยและทำ alley-oop ซากุระงิที่พยายามสกัดแต่ก็สกัดไม่อยู่จนตัวเองลื่นล้มไปกระแทกกับเก้าอี้ข้างสนามจนหัวแตกซากุระงิจึงต้องออกจากสนามเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บทำให้นายแว่นลงแทนซากุระงิที่แค้นใจที่พ่ายแพ้จึงได้แต่นอนและยอมรับความจริงไม่ได้ต่อกันในสนามคนที่รับช่วงต่อในการป้องกันเจ้าห้อยก็คือมิสึอิด้วยประสบการณ์ของมิสึอิจึงทำให้สามารถเดาทางของเจ้าห้อยได้ทำให้เจ้าห้อยโดนแย่งลูกไปและชูสามแต้มเพื่อตีตื้นทุกคนในสนามต่างสงสัยว่าลูคาว่าวันนี้เหมือนไม่ค่อยอยากเล่นหรือว่าลูคาว่ามีแผนอะไรกันแน่และโชคุก็ค่อยๆทำแต้มเรื่อยโดยการนำของมิสึอิทำให้คะแนนครึ่งแรกจบลงไปเพียง ยี่สิบหกต่อสามสิบสอง และแล้วก็เริ่มครึ่งหลังซากุระงิได้ลงสนามอีกครั้งบอลอยู่ที่ลูคาวาและสายตาของลูคาวาก็เริ่มเอาจริงเพราะลูคาวาคิดจะทิ้งเกมครึ่งแรกไปเพื่อเก็บแรงไว้และเอาจริงในครึ่งหลังลูคาวาได้ดวลกับเซนโดหลอกล่อและชูตลงไปได้ต่อมามิสึอิจะถูกปิดตายลูกสามแต้มด้วยอิเคกามิมือป้องกันอันดับหนึ่งของทีมเรียวนันจึงไม่สามารถทำแต้มได้อีกแต่ลูคาวาได้มารับบอลช่วงต่อจากมิสึอิและได้ฝ่าเซนโดกับโอโซมิและทำแต้มไปได้แถมได้ลูกโทษอีกหนึ่งลูกจากเซนโดลูคาวาได้ชูลูกโทษอย่างไม่มีปัญหาอะไรแต่เซนโดลิงจ่าฝูงก็สามารถทำแต้มคืนได้อย่างไวมิยางิได้เลี้ยงบอลมาเรื่อยๆและส่งให้มิสึอิมิสึอิได้หลอกชูตและส่งให้ลูคาวาลูคาวาได้ทำการหลอกล่อเซนโดและกระโดดชูตด้วยความไวทำให้ได้แต้มมาในที่สุดแต่เซนโดก็เอาจริงก็สามารถทำแต้มคืนจากลูคาวาได้เช่นกันและเป็นท่าเดียวกับที่ลูคาวาใช้ด้วย
ฮะ
ไม่พ้นหรอกนะ ฮะ ขยับขาหลอก เยอะเนอะ ลงไหม
ทั้งสองทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับทำให้ผลแพ้ชนะอยู่ที่มือหนึ่งของทั้งสองทีม คือลุคาวะกับเซนโด แต่เซนโดกลับผ่านลุคาวะไปอย่างง่ายดาย อาคางิที่พยายามบล็อกกลับถูกเซนโด layup ผ่านหน้าตาเฉย แต่ลุคาวะที่ไม่ยอมก็กระโดดชูตสามแต้มดื้อๆ จนคนทั้งสนามงง และผลัดกันรุกผลัดกันรับ โดยคะแนนอยู่ที่ สี่สิบต่อสี่สิบสอง โชคุตามสองแต้ม และแล้วซากุระงิก็ได้ดวลกับเจ้าห้อยอีกครั้ง และเผชิญหน้ากับลิงจ่าฝูง ซากุระงิได้ชูตแบบทรงเดชแต่ก็ไม่ลง แต่ซากุระงิก็ rebound ได้ แล้วก็ชูตอีก แต่ก็ไม่ลง และก็ rebound ได้ ซากุระงิที่กระโดดขึ้นชูตอีกครั้ง แต่ก็โดนบล็อกได้ แต่มันเป็นการทำให้ลิงจ่าฝูงฟาวล์เป็นครั้งที่สี่ โค้ชทีมเรียวนันจึงได้เปลี่ยนตัวออกเพราะกลัวลิงจ่าฝูงฟาวล์เป็นครั้งที่ห้า ทำให้ทีมเรียวนันเสียเปรียบ จนโชคุทำแต้มนำเรียวนันไป สี่สิบห้าต่อสี่สิบสี่ ขณะที่อิเคกามิบุกเข้ามา แต่ก็โดนสกัดโดยซากุระงิ แต่ลูกดันกระเด็นไปหาเซนโด เซนโดจึงได้ส่งต่อไปให้เซนเตอร์คนใหม่ที่มาแทนลิงจ่าฝูง แต่ก็โดนอาคางิกันไว้และเสียลูกไป อาคางิได้ส่งบอลให้ซากุระงิและชูตทำแต้มลงไปได้ ต่อมาที่ชุลมุนใต้แป้น ซากุระงิได้บังเอิญปัดลูกและลงห่วงตัวเอง ทำให้คนทั้งสนามหัวเราะ แถมยังโดนฝ่ายตรงข้ามขอบคุณ
เฮ้ย
เอาโอ้โหโอ้โห โอ้โห แค่ปัดไปลงด้วย
เฮ้ยช็อกเลยเรา
มีด้วยเหรอ
อะไรอ่ะลงเฉยเลยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ขอบใจมากนะเพื่อน
มีนายนี่ก็ดีเหมือนกัน
แต่การบุกของโชคุก็ไม่ได้ด้อยลงเลย เพราะการไม่มีอยู่ของลิงจ่าฝูงทำให้การป้องกันด้อยลง อิเคกามิพยายามบุกและได้หลอกล่อซากุระงิ แต่ซากุระงิใช้ความไวและกระโดดบล็อกและกระโดด rebound ต่อด้วยพละกำลังมหาศาล
เฮ้ยเจ้าบ้านี่ หลอกเหรอ
เฮ้ย
แกฉันไม่หลงกลเป็นครั้งที่สองหรอก
อะไรกัน
นี่
เฮ้ยจะกระโดดได้อีกอ่ะ
ทำไมเจ้าหมอนี่ถึงได้
เอาแล้วนะ
ต่อมาเซนโดก็ได้หลบลูคาว่าและพยายามกระโดดชูตแต่ก็โดนอาคางิบล็อก นี่เป็นครั้งแรกที่เซนโดโดนบล็อกทำให้ทีมโชคุมีกำลังใจมากขึ้นในการบล็อกเซนโดครั้งนี้ และแต้มโชคุก็จะนำเป็น ห้าสิบเก้าต่อสี่สิบหก และแล้วลิงจ่าฝูงที่ทนไม่ได้ก็ได้ลงสนามอีกครั้ง เพื่อที่จะช่วยป้องกันการบุกของโชคุ ลิงจ่าฝูงคิดได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะกอริ เพราะว่าเรามีเพื่อนร่วมทีมที่คอยทำแต้มได้มากกว่าและดีกว่า จึงตัดสินใจส่งบอลให้เซนโด เซนโดจึงส่งต่อให้เจ้าห้อย และทำแต้มลงไป ขณะนี้เรียวนันได้เล่นเป็นทีมมากขึ้น โอโซมิจึงส่งบอลให้เซนโดและทำแต้มไปอีก และลูคาว่าที่ไม่ยอมก็ฝ่าไปชูตและทำแต้มคืนอีก ซึ่งสลับกันทำแต้มไปมา แม่งเก่งทั้งคู่ ซึ่งมือหนึ่งของทั้งสองทีมสูสีมาก และเซนโดก็ชูตสามแต้มลงไป ทำให้โชคุโดนกดดันจนแทบทำอะไรไม่ได้ และแล้วเซนโดก็ได้ดวลกับรุคาวะอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถสกัดเซนโดได้ กอริที่พยายามบล็อกก็ได้ทำฟาวล์เป็นครั้งที่สี่ และที่แย่กว่านั้นมิซอิที่หมดแรงและได้ล้มลงกลางสนาม จึงได้เปลี่ยนนายแว่นคุงลงมาสนามแทน โชคุที่ย่ำแย่ก็โดนเซนโดและเจ้าห้อยได้เล่นประสานที่จะทำแต้มนำ ในขณะที่เจ้าห้อยกำลังทำแต้มและเรียวนันกำลังจะชนะ ซากุระงิที่มาจากไหนไม่รู้ก็ได้กระโดดมากันไว้ทำให้ทุกคนอึ้ง แต่เจ้าห้อยก็ส่งลูกกลับไปได้ทัน
อย่าให้ชูดได้ ต้องหยุดให้ได้เพื่อตัดความแรง
ตัดสินแพ้ชนะกันตรงนี้แหละ คิดว่าจะหยุดเซนโดของฉันได้หรือไงกันเลียวนันกำลังจะชนะแล้วล่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
ซากุระงิ
ฮะสกุลงิ
ฉันจะเขมือบแกฟุคุซึเกะ
เสร็จกัน แย่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
แต่เจ้าห้อยก็ได้ส่งลูกไปให้ตัวประกอบของทีมเดียวนั้น และกำลังชูตแต่ก็โดนกอริบล็อก แต่ลูกกลับไปอยู่ที่เซนโด เซนโดได้หลอกลูคาวะและวิ่งผ่านไป ขณะที่เซนโดผ่านลูคาวะไป กลับมีซากุระงิเข้ามาขวางไว้ และทุกคนก็งงว่าทำไมซากุระงิไปอยู่ตรงนั้นได้
ไม่ต้องรีบร้อนอีกแค่ลูกเดียว
โอเคส่งมาเลย
ฮะ
อ่ะอ่ะฮะเฮ้ยโดนหลอก
อะไรกัน เฮ้ย ซากุระงิเหรอ
ทำไมซากุระงิถึงมาอยู่ตรงนั้นได้
เฮ้ยนี่ไง
ซากุงิและเซนโดจึงได้จัมป์บอลใหม่อีกครั้ง แต่คนที่ได้บอลก็คือเซนโด แต่ก็ยังไม่สามารถทำแต้มได้ ขณะที่กด สามสิบ วิของบาสกำลังจะหมดลง เซนโดก็ได้ส่งบอลแบบไขว้หลังไปให้ลิงจ่าฝูง มันคือการส่งบอลที่ดีที่สุด และกำลังจะทำแต้มเพื่อขึ้นนำโชคุ ซึ่งกอริที่ฟาวล์สี่ครั้งก็เกิดอาการกลัว จึงไม่กล้าบล็อกและไม่สามารถกันได้ ขณะที่ลิงจ่าฝูงชูตกลับมีชายคนหนึ่งกระโดดมาจากไหนไม่รู้ และกระโดดบล็อกลิงจ่าฝูง ใช่แล้วซากุระงินั่นเอง
นายฟาไปสี่ครั้งแล้วคุณจะกลัวสิท่าเฮ้ย
เสร็จละ
หมดกัน
เยอะ
เฮ้ย ทำไมซากุระงิถึงมาอยู่ตรงนั้นได้
ทำให้ทุกคนรู้ว่าการเล่นของซากุระงิไม่ใช่การเล่นธรรมดา เป็นการเล่นโดยใช้สัญชาตญาณ ทั้งการบล็อกฟุคุดะ การสกัดเซนโด และการบล็อกโอโซมิ เขาได้เคลื่อนไหวเกินมนุษย์ไปแล้ว ทีมเรียวนั้นได้ขว้างลูกไกล แต่ก็ถูกซากุระงิสกัดไว้ได้ ขณะที่ทุกคนคิดว่าซากุระงิจะส่งบอลให้รุคาวะอีกครั้ง แต่ซากุระงิกลับส่งบอลให้นายแว่น และชูสามแต้มลงไป ทำให้แต้มโชคุนำอยู่สี่แต้ม เป็น หกสิบแปดต่อหกสิบสี่ ขณะที่เหลือเวลาเพียง สี่สิบสี่ วินาที เซนโดก็ได้รับบอลและวิ่งไปใต้แป้นและทำเลย์อัพตามมาแบบติดๆ จนคะแนนห่างกันแค่สองแต้ม และแล้วเวลาก็เหลือเพียง สิบ วินาที กอริได้ดวลบอลกับลิงจ่าฝูง กอริได้ดวลบอลชนะและชูตแต่ก็โดนเจ้าห้อยมาขวางทำให้ลูกไม่ลง ขณะที่ทีมเรียวนันดีใจอยู่นั่นเอง และลูกลอยอยู่กลางอากาศ จากนั้นเองซากุระงิที่มาจากไหนไม่รู้ก็อัดลูกดังลงห่วงไป ขณะที่ทุกคนกำลังอึ้งอยู่นั้นก็ได้หมดเวลาการแข่งขันด้วยคะแนน เจ็ดสิบต่อหกสิบหก
เฮ้ย
หา
เฮ้ย
แมตช์นี่ชโยบล็อกได้สวย
rebound เลย
ฮะ อะไรนะ
กลับลงไปเลยเดี๋ยวนี้
เมื่อจบการแข่งขันจะเป็นการประกาศทีมที่ชนะและผู้เล่นยอดเยี่ยม ห้า คน คนที่หนึ่ง มากิจากทีมไคนัน คนที่สอง จินจากทีมไคนัน คนที่สาม ลูคาวะจากทีมโชคุ คนที่สี่ กอริอาคางิจากทีมโชคุ คนที่ห้า เซนโด จากทีมเรียวนัน ก็เป็นการจบการแข่งขันระดับจังหวัด